สวัสดีครับมาเจอกับช่องกันกอแอนด์แฟมิลี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มห้ากล่องด้วยกันนะครับกล่องแรกก่อนเลยกล่องนี้นะคะ
อ่าแพลว
ให้พี่แกะให้ไหม
หนูแก่เป็น
แกะดูสิแกะตรงนี้แกะตรงนี้มามาเออ
แกยากหนูจะหยิบเองนะเกางั้นก็หนูจะหยิบเอง
เอ เคยแกะไม่ได้เนาะ
เอี้ยหนูมียาบูบูด้วยนะคะ
ทำไมต้องฉีกขนาดนั้น
มันมันแกะไม่ได้
นี่ค่ะลาบูบู
น่ะ
โอ้โหกล่องเละเลย
ไม่ผ่านเลย
ที่จริงกล่องสามารถเอาไปทำกล่องสุ่มเล่นได้อีกเลยนะ
มา
เอาไปเล่นต่อได้แล้ว
จะได้ตัวสีฟ้ามั้งหนูคิดว่าได้ตัวสีฟ้านะ
ฉันก็เอาอันนี้มาเอาไว้ก่อน
ไหนดูสิ เดี๋ยวเอากันไกล
เอ้ ย
เฮ้ย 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 ไหนดูสิ
เดี๋ยวเอากัน
เอาวางไว้ค่ะ
อ๋อเจ้าตัวนี้เหมือนที่
ไปเอากันไกลมาก่อน
อยู่ริมโขงเลย
เอ้ยอยากได้ตัวสี อยากได้ตัวสีขาวอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
รอไหนดูสิ
ใช่ ได้ตัวสีขาว ต่อไปมาแกะตัวนี้ต่อ
เอาไปพี่ขอแปะ
เดี๋ยว นี่ไงมันก็เหมือนมันก็เหมือนกล่องมันอยู่นะเนี่ย
พี่ขอแปะ
ไหม
พี่ขอแกะ
เนี่ย
หนูจะแกะสองอันนะ
เออ
อันนี้
เอามานี่มานี่เดี๋ยว
ไม่เอา
เดี๋ยวแม่จะแกะนี่ออกเฉยๆแม่จะแกะพลาสติกออกให้เฉยๆค่ะ
ผมขอ
เหมือนเข้ากล่องมามา reuse ใหม่
อันนี้พ่อเห็นอยู่คนเดินตอนนั้นสิบห้าบาท
จริงๆ แล้วมันก็อย่างนี้แหละอ่ะลองลองให้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่กินก่อนแป๊บนึง
หนึ่ง สอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค
เปิด
เบิด
แกะเลยไม่ต้องไปดึงออกหรอกค่ะ
ไม่เอา
เออแกะเลย
เออ เสียเวลา
เอาหนึ่งสองสามอะไร
จะได้ตัวอะไรอ่ะเอ้ยได้ตัวสีขาว
อันโม
เฮ้ย เอาออกมาดูก่อนดิ
ออกมาดูก่อน ออกมาให้ดู
เอ้
ว้า
ย
ว ไหนดูซิไหนดูซิ
ตาพี่แก่บ้าง
ได้กุญแจมาสองอันเลยอ่ะ
เฮ้ยน่ารัก
ตั้งไว้ตั้งไว้
ขอแกะบ้างนะครับ น้องแกะเยอะแล้ว
เอาทีนี้พี่เอาพี่
แม่ แม่ได้ตัวนี้มาเฉย
อันนี้ออก
พ่อไม่ใช่อ่ะ
เลอะเทอะ
ต้องสลับกัน
เออหนูนั่งลงทีนี้นั่งลง
ต่อไปพาผมแล้วนะครับชิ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 บเฮ้ย มีถุง หนึ่งสองสามเฮ้ยแม่ตัว
ไหนดูอุ้ยน่ารักจังไหนดูสิ
ก็น่ารักกว่าหนู
เฮ้ยน่ารักขอหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยนอน
ไม่ใช่พวงกุญแจด้วยนะ
ตัดอันนี้ออก
โอ้ขอหน่อยได้ไหมอะหนูอยากได้อะ
ไม่
มีสองอันแบ่งกันได้ไหม
ไม่ได้
เอาหนูอยากได้อ่ะ
มาดูสิ
ต่อไป
หนูอยากได้ หนูอยากได้ตัวอังหนู
อ่า
ต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเอามันเพิ่งเป็นอย่างนี้ มันไม่เป็นแบบพวกนี้
ไม่โชว์เฉย
ว่าอ๋อไม่ใช่เป็นเจ
ไม่ใช่พวงกุญแจ
หนึ่ง สองสามเริ่ม
ขอหน้าดูหน่อยสิขอหน้ามาดูหน่อย
เอ้ย น่ารักมา
นี่น่ารักอ่ะ
ก
เออ นี่น่ารักดี เฮ้ยแม่ชอบ
วางนี้
อ้าวหนู
แม่ขอได้ไหม
สุ่มด้วยกันสุ่มด้วยกัน
ชอบอ่ะ อันนี้หนูอยาก
อ่ะหนูแกะสิ
อุ๊ย อันนี้ของผม
เฮ้ยน่ารักอ่ะ สีส้ม สีเหลือง
ก็ได้มันก็ได้แต่สีเหลือง
ตัดให้น้องก่อน
เออ
ตัดให้น้องดีๆตัดให้น้องดี
มาเลยพี่ตันนะ อู้ยกระลอง
ทายก่อนทายก่อนว่าเป็นว่าสีอะไรว่าเป็นตัวสีอะไรเอาทายก่อน
ผมคิดว่าจะได้มันมีแต่
ๆเอาแม่ตัดอันนี้ออกให้เฉยๆแม่ไม่แกะเฮ้ยอยากได้ตัวทำอาหารไหม
พี่เกาทายว่าสีอะไรครับ
อยากได้ตัวทำอาหาร มันไม่มีสีมันมีแต่สีเหลือง
เหรอ
จีดี
มีแต่เป็นรูปร่างเฉยๆก็อยากได้ตัวรูปร่างทำอาหารนะ
หนู
อยากได้ทำ
ว่าแม่หนูจะแกะ
เดี๋ยวแม่
อาหาร
เอง
ตัดเฉยๆอ่ะนั่งลงค่ะเดี๋ยวแม่
อันนี้มันน่ารักจังเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะน้องนั่งดีๆค่ะ อ่ะเริ่มได้ค่ะ
มาแกะกันเลย
เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
สีเหลือง สีเหลือง สีขาว
ใช่เหรอ
สีเหลือง
ได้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 
อ้าว
เดี๋ยว
ได้แต่อันนี้มาไม่ใช่อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ได้แต่อันนี้มา มันมีอีกนะแม่
ไหนดูสิ
ไม่มีอีก
เออลีลาเนาะ
ลีลา ลีลา
เอากระลองลีลาจังกระลอง
ว้าว ไหนดูสิ
อันนี้ถือไอศครีม
รูปอะไร เฮ้ยนี่ถือไอติมด้วยที่หนูชอบไอติมอ้าไหนไหนเนี่ยสองอุ้ยที่จริงเราน่าจะเอาอันนี้เนาะกล่องนี้น่ารักทั้งสองอันเลยเนี่ย
หนูชอบอ่ะ
เอาวางไว้ก่อน
อันนี้น่ารักสุด
เฮ้ยอันนี้เป็นมีปีกน่ารัก
อันนี้น่ารักสุดครับ เอ้ยย่อยตัวนี้น่ารักสุด
เฮ้ยแต่ว่าสีชมพูเหมือนกันเลยนะแม่เอาไป
เอาไปตั้ง เอามาตั้ง
หนูได้แค่สามอันลองติดดูสิแม่
โอเค อ่ะปิดคลิปหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่าพูดอะไรสิ
subscribe ให้หน่อยนะครับ